ตอนนี้นะครับ PD Pro ฉบับภาพผู้ใหญ่นะครับกำลังจะรีวิวเสื้อ Marvel 4 สี 4 ลายนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยตัวนี้เท่สุด Iron Man สีทองอย่างเท่นะครับ Marvel แท้ ดูป้าย โอ้โห สุดยอดนะครับ ตัวที่หนึ่งผ่านไป ต่อมานะครับ ลายที่สอง Amazing Spider-Man สุดยอด comic นะครับ อันนี้เป็นลาย comic ลาย comic ของ Amazing Spider-Man นี่ มี Spider-Man ตัวที่สองผ่านไป ตัวที่สามครับ เป็นตัว Avenger ตัว Avenger สีรวบรวมเหล่าฮีโร่นะครับ โดยเฉพาะมีตัวนี้ครับ กัปตันครับ กัปตันอเมริกาครับ แล้วก็มีนี่ครับ Hawkeye Spider-Man นะครับ นี่มีตัวอะไรไม่รู้โผล่มาเนี่ยครับ น่าจะอยู่ใน comic ไม่รู้ว่าตัวอะไร ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ นุ่งเกงในสีน้ำเงินตัวเดียวเนี่ย แปลกๆ แถมเอาหมวกกันน็อกมาใส่ด้วย อือหือ ทอทอทออย่างเท่เลยทอ เนี่ยครับ ไม่พอครับด้านหน้า แถมมาด้านหลัง ด้านหลังมีลายอีก โอ้โห ข้างหลังนี่ Hawkeye ตัวเบิ่มนี่ Hawkeye Hawkeye สุดยอด สุดยอด มีสกรีนหน้าหลัง สกรีนหน้าหลังตัวนี้เจ๋ง เอามาตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเป็น Marvel เรียบเรียบ Marvel เรียบเรียบ Marvel เรียบเรียบเป็น comic The Invisible Iron Man นะครับ นี่ Iron Man กำลังสู้กับเหล่าร้าย เป็น Iron Man กำลังสู้กับเหล่าร้าย นี่ก็เหมือนกันครับ เป็น Marvel Marvel ตอนนี้ sale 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 นะครับแหม Marvel สุดยอด